สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ปลาแข่นะครับ มาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เลยนะครับ ปลาแข้ใหญ่ครับ แม่น้ำน่าน นี่ครับ ปลาแข้ใหญ่ครับใหญ่ดีครับตัวนี้9 โล 10 โลน่าจะได้ว่าผู้กองสร้างเบิ่งเนี่ย นี่สิ่ง
น่าจะได้ครับ
เดี๋ยวผู้กองสร้างให้เบิ่งครับ
หนักดู
จะกิโลครับ8 กิโลพอดี
8 โลเป๊ะเลย แม่นมันจำว่า
8 กิโลกรัมครับนี่ครับ โอ้ยลาบเสียบๆครับกับต้มสุดยอดเลย
เคยตกแต่ปลากดได้กินแต่ปลากด มื้อนี้ก็เลย
มื้อนี้เลยที่กินปลาแข่
มื้อนี้กินปลาแข่ลอง
เคยตกตะปะกด ได้กินตะปะกดมื้อนี้กินปลาแข่ครับแซ่บครับอย่าบอกใครครับ โอเคครับ เคยเห็นแต่ปันพูดงัวครับพี่น้อง
หัว
มื้อนี้ปันพูดปลา นี่ครับ สองพูดครับปลาแค่ ซ้ำกันวะ
ทำ
<laughs> ปันพูดปลาแข่ครับพี่น้อง นี่